นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกวัดคงคารามหรือบางคลานใต้นะครับ สร้างพศสองห้าสองแปดนะครับ พิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะพิมพ์พระใจใกล้เคียงพิมพ์นิยมเศียรโตบาทมากๆนะครับ แต่เมื่อเรานำพระพิมพ์นิยมเศียรโตบาทมาเทียบเคียง จะสังเกตว่าขนาดพระนี่จะมีขนาดเล็กกว่า ถึงลักษณะพิมพ์พระจะเหมือนกัน แต่ลักษณะพิมพ์พระนี่เล็กกว่า ความเข้าใจ
พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมองค์นี้ถือว่าเป็นพระองค์นะครับ ที่ได้สภาพผิวมาเดิมๆนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายองค์นะครับ โดยเฉพาะรอยแต่งไม้เสียบที่ขอบข้างหูเนี่ยถือว่าแต่งมาได้แบบคมๆและก็เรียบร้อยจริงๆนะครับ ด้านหลังนะครับหรือจวนด้านหลังสามเส้นที่ยืนยันว่าเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตก และลักษณะรั่วปลายนะครับ เนี่ยครับพิมพ์นิยมเศียรโตหน้านิยมนะครับ เมื่อเราพลิกดูที่ฐานพระนะครับ ฐานพระนี้ผ่านการแต่งมาค่อนข้างจะละเอียดนะครับ และก็พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ